โอเค ขอทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้เวลาเรียนคำศัพท์จีบหนุ่มสาวญี่ปุ่น <laughs> ใช้บ่อยพูดแล้วเขินจริง วงเล็บ ถ้าเขามีใจให้เราอะนะ <laughs> แค่แบบว่าในวงเล็บก็เจ็บแล้ววะこれタイ語で言われたら照れちゃうかもเอ๊ะโอเคนะครับ เริ่มต้นคำแรกครับ อ่าคำแรกเลยนะ หล่อจังอะかっこいいかっこいいไทยโกหล่อมาก ตอนแรกว่าจะเขียนว่าหล่อจัง แต่ว่าพูดยากหล่อมาก อ่าสอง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 น่ารักคาวาอิคาวาอิน่ารัก ไทยก็นะ น่ารัก โอเค ต่อมาคำว่าชอบนะสุกิไดโอสุกิไดโอชอบนะ ชอบนะ อันนี้สอนภาษาไทยให้คนญี่ปุ่นด้วย เผื่อมีคนญี่ปุ่นดู ต่อมาครับ คุยด้วยแล้วสบายใจเอ้ย คุยด้วยแล้วสบายใจว่างั้น話してて安心するนี่นี่ดูตรงนี้話しててเตะสองทีฮะ安心するอ่านตามนี้ได้เลยนะ話してて安心するแหมคุยด้วยแล้วสบายใจ คุยด้วยแล้วสบายใจ เพื่อนๆไม่ต้องพยายามอ่านคาตานะ อ่านคาตานี้ปวดคอนะครับ คุยดัวอีเลโอสบายใจ <laughs> มันเขียนญี่ปุ่นยากอะภาษาไทยอะอ่า อยู่ด้วยแล้วมีความสุข一緒にいると楽しい一緒にいると楽しいอยู่ด้วยแล้วมีความสุขหลายหกคิดถึงนะ会いたい会いたいไทยก็คิดถึงนะ คนญี่ปุ่นพูดตามเลยนะ ไม่รู้มีคนญี่ปุ่นดูอยู่หรือเปล่าข้อที่เจ็ดอยากเจออีกมาตาไอไตมาตาไอไตอยากเจออีก ข้อที่แปดครับ เธอพิเศษนะ ใส่ไข่ด้วยล่ะ <laughs> พิเศษต้องใส่ไข่ด้วยอยากกินไข่ดาว特別だよ特別だよเธอพิเศษนะ บอกให้รู้เป็นคนพิเศษอะไรอย่างงี้ โอเคปะเออ ต่อมาครับ อยู่ข้างๆได้ไหม อยู่ข้างๆได้หรือเปล่าそばにいてもいいそばにいてもいいอยู่ข้างๆได้ไหม เสียงหล่ออ่ามันต้องเสียงหล่อนิดนึงวะสอนอะไรแบบนี้เออสิบคำนี้โดนไปหลายคนครับ จีบอยู่นะ รู้ตัวไหม 今口説いてるよ。今口説いてるよ。จีบอยู่นะ รู้ตัวไหม ขนลุก <laughs> ภาษาญี่ปุ่นพิมพ์ผิดอีก ภาษาญี่ปุ่นพิมพ์ผิดนะ อันเนี้ยคือแบบว่า พิมพ์ไปว่ากำลังหีบอยู่นะ ไม่ได้ดูภาษาอังกฤษ คือคิดว่าคงไม่มีคนญี่ปุ่นเรียนกับพี่ริวอยู่แล้วล่ะเนาะ ต่อ คุยกับเธอแล้วสนุก คุยกับเธอแล้วสนุก 話してて楽しい。話してて楽しい。ต่อนะ อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น ทำไมต้องขนลุกด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ เสียงพี่ริวมันแปลกเหรอ อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น 一緒にいると落ち着く。一緒にいると落ち着く。ต่อนะ เธอมีเสน่ห์นะ魅力的だね。魅力的だね。พูดตามนี้ได้เลยนะ魅力的だね。ยิ้มแบบนี้อันตรายนะ ไม่รู้อันตรายยังไงその笑顔反則だよ。その笑顔反則だよ。ใจเต้นเลยドキドキする。ドキドキする。ขนลุกไปเข้าห้องน้ำแป๊บค่ะ <laughs> มันคนละขนลุกแล้วไหม ไปเลย รีบไปเลย บอกว่าสอนจบแล้ว ไปนอนได้ อันนี้คือเล่น โอเคไหม อยู่ใกล้แล้วเขิน อยู่ใกล้แล้วเขิน เออ ในหนังสือไม่มีสอนนะคำแบบนี้ โอเคปะ <laughs> 近いとドキドキする。近いとドキドキする。ในหนังสือไม่มีนะบอกไว้ก่อน อันนี้ขั้นสูง เธอเป็นคนที่ชอบเลย ชอบเลย อันนี้คือแบบเชิงสารภาพแล้วนะ เธอเป็นคนที่ชอบเลย หรือจะบอกว่าเธอเป็นคนที่ใช่เลย อะไรเงี้ย ไทป์だよ。タイプだよ。พูดสั้นๆ รู้เรื่อง ขอรู้จักให้มากกว่านี้ได้ไหม เอ ขอรู้จักให้มากกว่านี้ได้ไหม もっと知りたい。もっと知りたい。โอเค อยู่ด้วยแล้วเวลาเดินเร็วมากเลย 一緒にいると時間が早い。一緒にいると時間が早い。โอเค ออก ออกเสียงประมาณนี้เลยนะ น้ำเสียงประมาณนี้ โอเคปะ อ่า สุดท้ายครับ จีบจริงๆนะ ไม่ได้เล่น 本気だよ。本気だよ。เต็มเต็ม โอเคครับ ขอบคุณครับ จบฮะ <laughs> โอเคปะเออ ตอนที่เราพูดเราต้องน้ำเสียงได้นิดนึงนะ ต้องจริงใจอย่าขำนะทุกคน เออ ถ้ามันมีความเขินความขำนี้มันจะไม่ได้ผล มันจะไม่ขลัง โอเคไหม เช่นสมมุติว่าเราจะชมเขาหล่อก็แบบนิดนึง かっこいいかわいい好きだよ話してて安心するต้องเสียงหล่อนิดนึงนะผู้ชายอ่ะ เออ ผู้ชายฝึกเก๊กหล่อด้วยนะ 一緒にいると楽しいんだ会いたいまた会いたいな君は特別だよそばにいてもいい今口説いてるよโอเคนะฮะ หล่อไหม ไปฝึกมาฮะ ฝึกมาตั้งนานเพื่อการนี้ฮะ อ่า ฝึกมาขนาดนี้เสียงหล่อขนาดนี้ยังยังตกไม่ได้สักคนเลย เศร้า ท่องท่องอยู่ดินสอสะดุด <laughs> ดินสอสะดุดมันคือยังไงวะ อ่า <laughs> ถ้าโดนใจเต็มๆหรอคนญี่ปุ่นไม่โดนใจฮะ คนญี่ปุ่นไม่มีคำว่าโดนใจ <laughs> อันนั้นมันมีเฉพาะภาษาไทย คือ <laughs> คือ คือคนญี่ปุ่นจะไม่พูดอะไรตรงๆแบบนั้น การที่พูดตรงๆเกี่ยวกับเรื่องเรื่องความรักมันเป็นอะไรที่น่าอาย คือวัฒนธรรมดั้งเดิมญี่ปุ่นมันเป็นอย่างนั้นครับ เขาจะคุยอ้อมๆ เขาไม่คุยตรงๆหรอก สังเกตดูแต่ละคำเนี่ย เช่นคำนี้เนี่ย คุยกับเธอแล้วสนุก เขาอยากพูดตรงๆ แต่เขาต้องอ้อม โอเคไหม เออ คุยกับเธอแล้วสนุก จริงๆแล้วอยากจะพูดว่าอยากจะอยู่ด้วยตลอดเลย อะไรอย่างเงี้ย มันพูดไม่ได้ ก็บอกว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันแล้วสนุกจังเลย อะไรอย่างเงี้ย โอเคปะ ญี่ปุ่นเขาไม่ตรงๆ เช่นตัวนี้เนี่ย อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น คนไทยงง ฮะ ทำไมเหรอ เพราะฉันไม่ได้เปิดแอร์เหรอ <laughs> ไม่ใช่ โอเคปะ อบอุ่นก็คือเขารู้สึกปลอดภัย เออ คนญี่ปุ่นเขาไม่พูดตรงๆนะ บอกไว้ก่อน การที่จะพูดตรงๆเรื่องความรักมันเป็นเรื่อง เรื่องน่าอับอายขายขี้หน้าครับ ไม่ได้เกี่ยวกับศักดิ์ศรีนะ เออ มันเป็นเรื่องน่าอาย เธอมีเสน่ห์นะ เงี้ย เออ เธอมีเสน่ห์นะ ยิ้มแบบนี้อันตรายนะ เห็นไหม เขาไม่พูดตรงๆนะ ยิ้มแบบนี้อันตรายนะ ถ้าคนไทยบอกว่าถ้ายิ้มแบบนี้ใจฉันละลายเลยนะ คนไทยพูดตรงๆ แต่ญี่ปุ่นเขาจะอ้อมๆนะครับ ใจเต้นเลย เห็นไหม เขาไม่พูดตรงๆหรอกเนาะ อยู่ใกล้แล้วเขิน เธอเป็นคนแบบที่ชอบเลย อันนี้คือแบบอารมณ์แบบว่าสารภาพเนาะ ถ้าสารภาพพูดตรงๆได้นะครับ ขอรู้จักให้มากกว่านี้ได้ไหม เป็นการสื่อว่า เออ ฉันสนใจในตัวเธอแล้วนะ แต่เขาไม่พูดตรงๆไง เขาพูดตรงๆไม่ได้ อยู่ด้วยแล้วเวลาเดินเร็วมาก อา อันนี้เราก็พอเดาได้เนาะ อา อะไรที่มันสนุกเวลาจะผ่านไปเร็วไง จีบจริง ๆ นะ ไม่ได้เล่น อันนี้คือสารภาพแล้วนะครับ ดังนั้นสารภาพมันต้องพูดความจริง แต่กว่าจะไปถึงสารภาพเนี่ย มันก็อ้อมมา สาม แม่น้ำแล้วครับ คนญี่ปุ่นน่ะกว่าจะจีบกันได้ <chuckles> โอเค จบ ขอบคุณครับ